และจะมอบให้เป็นบุคคลพิเศษนะครับจะได้นำสิ่งนี้ไปเสวยใช้เทพเทวาเทวรักษ์นะครับ นี่คือวิชาของขันหมากเบงนะครับผม มาแล้วนะครับ และกระทัดรัดนะฮะเป็นงานแกะสลักขนาดเล็กสมชื่อนะครับนี่ฮะ โขงเจียมนะครับ
เล็กก็ไม่เล็กนะคะถือว่าสวยงามมากๆเลยนะคะไม่ได้เล็กเลยนะคะแต่เป็นขนาดเล็กส่งในขนาดเล็กนะคะแต่ว่าไม่ได้เล็กนะคะ
โอ้โห ต้องบอก ครับ
แล้วก็นะคะสำหรับต้นเทียนของอำเภอโขงเจียมนะคะเป็นต้นเทียนต้นที่24นะคะซึ่งในปีนี้มีต้นเทียนทั้งหมด46ต้นนะคะยังมีอีกนะคะ 20 กว่าต้นเลยทีเดียวนะคะ
โอ้ยังอีกยังอีก นะ
ท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวสามารถที่จะรอรับชมได้นะคะต่อเนื่องยาวๆไปกับเรานะคะ
ครับผมขอบคุณนะครับนายช่างชวริตแก้วจิตนะครับ และทีมงานของท่านนะครับรังสรรค์ออกมา
เทียนต้นใหญ่ยิ่งใหญ่ลาวัน พร้อมใจกันสร้างสรรค์ขึ้นมา แกะลวดลายให้สดสวยงามตา วิจิตรหนักหนาฝีมือช่างบ้านเฮา เทียนพรรษาแห่เทียนเข้าพรรษาวันรวมเทียนมาสืบสานขานกล่าวกลุ่มเนื้อกลางไตสายพันธุ์ทุกพงเผ่ารวมเต้าโฮมแห่เสริงงานบุญเสียงพินเฮาฮาวเสียงพินเสียงพินเฮาฮาวเสียงแคนเฮาฮาวเสียงแคนเสียงแคนเฮาฮาวเสียงกลองเฮาฮาวเสียงกลองเสียงกลองเฮาฮาวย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 าวแห่เสริงงานบุญ โขงชีมูลความอาดุลให้คุณเคืองเหลืองอารามงดงามทั้งเมืองกระเดื่องเรื่องลือผุน
ลายเทียนจากงา จากโขงเจียมจากแม่น้ำโขงจะเป็นลายเทียน นะครับของสัตว์ชนิดหนึ่งนะ ลำตัวก็จะเป็นนกนะครับใบหน้าก็จะเป็นสิงห์นะครับจะงอยก็จะเป็นงวงช้างนะเขี้ยวหน้างานะครับก็จะเป็นหงส์นะครับมีพละกำลังนะดังช้างเอราวัณ 3-5 เชือกนะครับนก หัสดีลิงนะครับ ในการส่งจิตวิญญาณต่างๆนะ ก็จะใช้นกหัสดีลิงนะครับอันนี้ก็จะอยู่ที่ตรงกลางนะครับนี่นะฮะแต่ต้นเทียนนะโอ้ ปีนี้ผมว่าน้ำยืนนี่มาดีมากเลยนะครับ ไม่ห่างจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่แน่นจนเกินไปดูแล้วก็ไม่ ได้ใจได้ใจนะครับ ครับ อ๋อมาจากน้ำยืนต้องมีฤาษีนะครับฤาษีปีนี้ ยังไม่ยกมือให้เลยนะครับว่าคนไหนเนี่ย อ๋อปีที่แล้วนะครับผมอยู่ ขอบคุณมากขอบคุณมาก ครับ ครับมาอีกแล้วนะครับขอบคุณครับ ครับ
บริษัทสาลินจำกัดนะครับบ้านสาลีจำกัดบ้านข้างหน้า ผู้ใดอยากได้จับติดต่อไปเป็นตัวอย่างบ้านสาลี มีอยู่หลายหม่องหลายบ่อน บ้านสาลีภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีแต่ว่าแจกฟรีนั้นมันหมดไปแล้ว หากินปีหน้ามาใหม่
เจ็บเพราะว่าหนูหายใจเร็วไง ฟังพี่
อย่าเพิ่งหนีไปไสเด้อครับมาให้กำลังใจพวกเฮาก่อนเจ้าอาเว นางล่ำมานี นะครับ 80 90 ชีวิตนะครับ มาล่ำให้พ่อแม่พี่น้องนะครับในงานประเพณี เชอะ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  นี่ก็คือความสุขของพวกเรานะครับชาวอุบลราชธานีนะครับเห็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเราเพิ่นมีความสุข เฮาก็มีความสุขคือกันนะครับอยากให้เพิ่นมาเที่ยว
ลมเอ๋ยลม ลมเอ๋ยลมโอ้จะลมลงลาลมลา เอาไว้ให้พอดีก่อนผู้ชมสลอนลมเขา วัน สายสัมพันธ์ของไอ้เดินไปเดินทางตามตามตามที่พอดีพอแม่พอดีพอดีที่เรา คอยซื้อข้าวพอดีนาโน โน นาโน สิพอได้ลาให้แล้วสิพอได้ลาจะลาแล้ว